สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดุษฎีบุญธรรม เป็นนักวิจัยจากมหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องผ่าไม้ไผ่แบบความยาวไม่จำกัดสำหรับเครื่องผ่าไม้ไผ่แบบความยาวไม่จำกัดนะครับ หน้าที่ของมันก็คือเป็นเครื่องจักรที่นำมาใช้สำหรับแทนแรงงานคนในการผ่าไม้ไผ่นะครับ ซึ่งเราสามารถผ่าได้ทีละสี่ซีกห้าซีกหกซีกนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะที่เราต้องการใช้นะครับสำหรับส่วนประกอบของเครื่องผ่าไม้ไผ่แบบความยาวไม่จำกัดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสี่ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือฐานลำเลียงไม้ไผ่นะครับ ก็จะเป็นฐานที่มีความยาวสำหรับในการวางไม้ไผ่นะครับสองชุดดันไม้ไผ่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับลำเลียงไม้ไผ่สามชุดใบมีดนะครับ ซึ่งชุดใบมีดของเรานะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับ ก็คือมีทั้งแบบสี่ใบมีด ห้าใบมีดหกใบมีด และเจ็ดใบมีดนะครับสำหรับส่วนประกอบที่สี่นะครับ ก็คือชุดขับเคลื่อนนะครับ อันนี้คือส่วนประกอบหลักทั้งหมดนะครับสี่ส่วนด้วยกัน ในการประกอบเครื่องจักรนะครับ เริ่มต้นเราก็เลือกใบมีดที่เราต้องการนะครับ ใส่ไปที่ชุดขับเคลื่อนก่อนนะครับ เสร็จแล้วเรานำชุดฐานลำเลียงไม้ไผ่นะครับ ยกไปเกยกับชุดขับเคลื่อนนะเสร็จแล้วเรานำน็อตยึดตำแหน่งบนสองตำแหน่ง และก็ตำแหน่งล่างสองตำแหน่ง ยึดให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเรานำชุดดันไม้ไผ่นะครับนำไปไว้ตรงฐานลำเลียงไม้ไผ่ซึ่งอยู่ด้านท้ายนะครับ แล้วลองโยกดูนะครับว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้หรือไม่ อันนี้คือการประกอบเครื่องผ่าไม้ไผ่แบบความยาวไม่จำกัดครับ ในการใช้เครื่องผ่าไม้ไผ่แบบความยาวไม่จำกัด เราจะมีวิธีการใช้สองกรณีนะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือกรณีที่ไม้ไผ่ที่เราต้องการผ่ามีขนาดสั้นนะครับวิธีการนะครับ เราจะนำไม้ไผ่นะครับ ไปใส่ให้ตรงกับชุดใบมีดนะครับ เสร็จแล้วเราจะวางไม้ไผ่ลงที่ฐานลำเลียงไม้ไผ่นำชุดดันนะครับ ดันให้ตรงตำแหน่งกับไม้ไผ่ ส่วนกรณีที่ไม้ไผ่ยาวนะครับ เราจะใส่จากท้ายนะครับ ก็คือเอาไม้ไผ่ใส่จากท้ายตรงชุดดันไม้ไผ่เข้าไปนะครับ เพื่อให้ไม้ไผ่ของเราสัมผัสกับชุดใบมีดนะครับเมื่อไม้ไผ่นะครับถูกกับชุดใบมีดแล้วเราก็จะทำการล็อกไม้ไผ่ให้แน่นหนา เมื่อนำไม้ไผ่ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการดึงสลิงให้ตึงนะครับ เมื่อตึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเช็คในการล็อกต่างๆ ว่าเราล็อกไม้ไผ่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็เปิดสวิตช์ขับเคลื่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการดึงสวิตช์นะครับเข้าหาตัวนะครับ เพื่อที่ให้เครื่องจักรทำงาน ไม้ไผ่ก็จะถูกผ่าออกมานะครับ เมื่อเครื่องหยุดทำงานนะครับเราก็คลายสลิงให้หย่อนนะครับแล้วดึงตัวชุดดันไม้ไผ่ดันไปข้างหลังนะครับเสร็จแล้วเรานำค้อนนะครับตอกต่ออีกนิดหนึ่งครับตรงไม้ไผ่นะครับเพื่อให้ไม้ไผ่หลุดออกมาเป็นซีกๆในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนชุดใบมีดนะครับเพราะว่าใบมีดของเรามีหลายขนาดอย่างที่บอกไปมีทั้งแบบสี่ใบมีดห้าใบมีดหกใบมีดและเจ็ดใบมีด เบื้องต้นนะครับถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนชุดใบมีดนะครับให้เราไข ชุดฐานลำเลียงนะครับตำแหน่งบนออกก่อนนะครับเอาน็อตออกเสร็จแล้วเราสามารถยก ชุดลำเลียงขึ้นมานำใบมีดออกมานะครับแล้วก็นำชุดใบมีดใหม่ที่เราต้องการใส่เข้าไปนะครับหลังจากที่ใส่ไปแล้วเราก็เอาชุดลำเลียงนะครับยึดติดกับตำแหน่งเดิมนะครับเป็นการเปลี่ยนเรียบร้อยครับผม แต่ในกรณีที่ไม้ไผ่ยาวนะครับให้เราหย่อนสลิงเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่พอหย่อนสลิงเสร็จแล้วเรานำชุดดันไม้ไผ่นะครับดึงไปข้างหลังเสร็จแล้วนำชุดดันนะครับไปดันไม้ไผ่จากจุดปลายของไม้ไผ่เสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องแล้วก็โยกคันโยกอีกทีหนึ่งนะครับ ในการบำรุงรักษาเครื่องจักรนะครับเบื้องต้นเราสามารถตรวจสอบความหย่อนของ สายพานได้นะครับก็คือสายพานห้ามหย่อนนะครับดูน้ำมันจากตัววอร์มเกียร์นะครับว่ามีน้ำมันเต็มอยู่หรือไม่นะครับการอัดจระบีเข้ากับตัวลูกปืนต่างๆนะครับสำหรับใบมีดนะครับถ้าไม่คมเราก็สามารถถอดออกมาลับได้อันนี้คือการบำรุงรักษาเครื่องจักรเบื้องต้นนะครับซึ่งผู้ใช้งานสามารถดูแลได้